โดยสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC เบิดทุกผู้ทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อน หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง ภายในประเทศต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เปิดภาพออกมาในมื้อนี้กันเนาะ ช่วงเช้าๆ บรรยากาศก็ดีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บดๆ เนาะ บ่ได้แดดมื้อนี้ เปิดภาพออกมาก็อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ยังนั่งอยู่เถียงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้เนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่ได้เอาคลิปลงกะ 2-3 วันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฉวยโอกาสก็มีเวลาก็สิได้ถ่ายทำอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามรับชม อันพ่อตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องพ่อตาป่วยเนาะ หรือว่าเป็นจั่งใด หรือว่าวิตามินกินซ้ำม้อยเนาะ ดีขึ้นอยู่บ่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเพิ่นคอมเมนต์มาหาแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่ได้ตอบแชทหาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ เขียนบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย เป็นกำลังใจให้ทุกครั้งอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ผู้เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนา มาอัปเดตให้เบิ่งอีกก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง สิถามอาการของพ่อตาก่อนว่าเป็นจั่งใด ดีขึ้นอยู่บ่แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นก็เม้นมาก็ตอบบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เขียนบ่เป็นเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ แต่ว่าหาอ่านให้หมู่อ่านให้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งอยู่เนาะ แต่ตอบบ่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย มื้อนี้ก็สิได้มาทักทายสบายดีพ่อตาเพิ่น ไปอัปเดตพ่อตาเพิ่น ถามอาการของเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีขึ้นจะบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมกันเลยทุกคนนะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดภาพออกมาทางเป็นกล้องหลังเนาะ บัดนี้ปรับเป็นกล้องหลัง ได้นั่งอยู่เถียงคือเก่าแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันช่วงนี้เนาะ ได้มานี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาถามพ่อตาก่อน บ่ได้ถามเพิ่นก็ 2-3 วันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาแน่เนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะมีเวียกแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เล็กน้อยก็บ่ได้พอเวลาสิได้ถ่ายทำอัปเดต นี่ก็เปิดกล้องออกมาก็อยากฮกเฮือนแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่เถียงไฮ่เถียงนาเฮาก็คือเก่าคือเดิมหั้นแหละเนาะ เช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ หมอนั่นเฮ็ดสังบาดนี่ โอ้ หมอยมาทางนี้ก็ฮกได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เถียงกะ ขอโทษขออภัยเอาเด้อพ่อตา ทักทายสบายดี
สบายดี
เจ้าเป็นจังได๋คือบ่นุ่งส่ง เจ้าทมเพตโลไว้อยู่
บ่ได้นุ่งนี่แหละ
มันแก้ยากบ่
ก็บ่ได้แก้ยาก คันได้นุ่ง
เพิ่นยังหากันลุกแต่เช้าพุ้นแน่เนาะ
ลุกได้แต่เช้า นุ่งเพตโล
โดย บ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นจังได๋ อาการขึ้นดีขึ้นอยู่บ่ ความเจ็บความเป็นเนาะ ในท้องในไส้ หรือว่าทางหลังทางไหล่ก็ดี
ไคอยู่
ไคกว่าอยู่เฮือนเฮาเนาะ
ไคอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่
ไคกว่าฮอดไปหาท่านหมอ หมอดวงอีกบ่
ไคแหละ ไคเบิดคือทาง ทางไกลกันแฮงอยู่แล้วเนาะ พี่มันกะ มันมีบ่เจ็บบ่ปวดมันได้
โดย ได้อยู่ได้นอนเนาะ
ได้อยู่ได้นอน
โดย แต่ว่าความกินความอยู่เด้ซะ คลำคำแคะอยู่บ่ คลำอยู่บ่ ว่าจังใด
ความอยู่ก็ที่แต่บ่อยากหั้นแหละ อยากหยังก็กิน
โดย
คลำมันหยัง
โดย
บ่ได้คลำหยัง
ก็มีเหือ
อยากส้มก็กินส้ม
<laughs> เพิ่นให้กินเด้อติ
อยากมะข้อก็กินมะข้อ
กินนำพ่อหมอเพิ่นเนาะ
ก้อยแจ่วลงใส่ก็ช้ำแล้วแล้ว
<laughs>
ออกน้ำมัน กินอิ่มแล้วก็พอ
กินแค่ลอกบ่เจ็บ
บ่ กินแล้วก็สะม้อยอยู่ สิเป็นหยัง
โดย เพิ่นน่ะกินได้ก็สะม้อย พ่อแม่พี่น้อง ใครก็อยู่เฮือนเจ้าของเพิ่นน่ะ เพิ่นหน้าตาเพิ่นก็ชื่นสั่นขึ้นไปอยู่ พ่อแม่พี่น้อง อาการเพิ่นก็ดีเนาะ โดย
อยู่
เอฟซีเพิ่นทักมาก็ว่า โอ้ย เป็นจังใดพ่อตานี่ว่าเป็นกำลังใจให้ รถมิดสะม้อย เป็นจังใดวะ ดีใจนำอยู่เพิ่นว่า ถ้าว่าดีก็ได้
ก็นั่งจังซี่แหล้ว อยากไปก็ไป หันอยู่ บ่ได้เมื่อยดอก อันนั้นนะ
โดย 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 มาอยู่พี้ก็ได้ 6 วัน 7 มื้อนี้บ่ ว่า 7 วันแล้วเนาะ ยับย้ายมาแต่จากเฮือน ออกมาแต่มื้อ 15 ค่ำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาอยู่ไฮ่อยู่นากะนี่แหละ
<laughs>
ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาให้ก็
โดย คนกะมันคนมักอยู่ไฮ่อยู่นาเนี่ยเนาะ อาการกะสิดีฟื้นขึ้นอยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมักอยู่ไฮ่อยู่นา ก็มันนี่ ก็เลยพาเพิ่นออกมาไฮ่มานา มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ไฮ่อยู่นา
สะอาดดีเด้อยู่ไฮ่อยู่นา
โดย
นอนอยู่ห่มเคาะห่มหยังไปกะ มันเย็นดี
แต่ว่ามาดมขี้ไก่ไปจักจังพื้นขึ้น <laughs> ยันมีดมขี้ไก่อยู่เด้อเจ้า
ขี้ไก่กะดม ขี้งัวขี้ควายนี่แหละ เบิดนี่แหละ อุ้มขึ้นมากะดม
มันถืกอายขี้งัวขี้ควายขี้ไก่ขี้หมูขี้เป็ดโดด เดี๋ยวเนาะ อาการก็เริ่มลงแล้วเนาะ
โอ้ เริ่มแล้ว มันก็ปบหนีแล้ว มันก็ย้านคือกันเนาะ
พยาธิติ โดย เออ เนาะ เพิ่นน่ะดีขึ้นอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ดีมกดีใจนำเพิ่นอยู่เนาะ ผู้เป็นลูกเป็นเมียก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟซีทุกท่าน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้เข้ามาติดตามและรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามาตลอด พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกครั้งเนาะ ผู้มาเข้ามาเบิ่งมาชม ทุกคนทุกคลิปนั่นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วก็ขอให้เบิ่งให้จบให้สิ้น บ่ให้ความโฆษณาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคน ทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งไกลทั้งใดก็แล้วแต่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ฮักแพงกันคือเก่าคือเดิม กับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮา นี่ก็ได้มาอัปเดตพ่อตาเพิ่น ถามอาการของเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละวัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าดีขึ้น หรือว่าลดลง หรือว่าส่ำเก่าหั้นนะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อยากให้ถามเอฟซีเพิ่นทุกคนหั้นแหละเนาะ คอมเมนต์มา แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเป็นจั่งใด พ่อตาคือบ่อัปเดตให้เบิ่งแหน่ว่าเป็นจั่งใด แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีเวียกแหน่ก็บ่ได้ถ่ายทำอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมเนาะ แต่ละคนก็สิรอเบิ่งรอชมอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากถามอาการของเพิ่นว่าเป็นจั่งใด คือเงียบแท้นาว่าพ่อแม่พี่น้อง
เออ แต่ว่าบัดเงียบบัดนั่นแหละ
บ่มีเวลาเนาะ บ่มีเวลา ลูกเมียก็ได้ ก็มีเวียกแหน่ก็บ่ได้ถ่ายทำ ก็บ่ได้เบิ่งนั่น ลางวันก็ถ่ายแล้วก็บ่ได้เบิ่งฮอดคลิป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้แบบว่าอ่านบ่เป็นหั้นนะ ว่าง่ายๆ ซะ ก็ให้ลูกให้หลานอ่านให้ ให้หมู่คู่อ่านให้ ก็ว่า เออ เพิ่นคอมเมนต์มาในนั้นในนี้ก็บ่เป็น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยากถ่ายซื่อๆ ถ่ายของอาการของเพิ่นให้เบิ่งให้ชมหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็ให้ดีมกดีใจนำ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้ แต่อยู่ชื่นชันอยู่เพิ่นก็ได้ วานนี้ก็บ่อยากเข้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักมันเป็นวิสังเมื่อวานนี่ มันก็เป็นบางมื้อบางวัน พ่อแม่พี่น้อง บางมื้อเพิ่นก็อยาก บางมื้อเพิ่นก็บ่อยาก บางมื้อเพิ่นกินได้ก็กินทั้งขนม กินทั้งนม กินทั้งข้าว พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีแฮงขึ้นอยู่ เมื่อวานนี้นมก็กินบ่อยากได้ อยากอ้วก มีแต่อยากอ้วก จุกขึ้นในท้องเพิ่นน่ะ ขนมกินแล้วก็หะเพ็นแข้ว เพ็นแข้วนี่ก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เคยฮู้เคยเห็นอยู่บ่เนาะ เพ็นแข้วน่ะมันหุ้มขึ้นแข้ว แม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแข้วยาวนั่นเพิ่นป่งขึ้นตามห้อมจนหุ้มแข้วได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิใกล้ได้ สิหุ้มแข้ว กินหยังก็สิบ่ได้ กินหยังก็หะเพ็นมันก็เลือดออก วานนี้ก็กินขนมมันอ่อนก็หะเพ็นแข้ว เพิ่นก็เลือดออกหมดมื้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักความเฮ็ด อมใบเทิน อมเกลือ ถมถิ่มอยู่หมดมื้อ จักความสิเฮ็ด หรือว่าพ่อแม่พี่น้องได้ยินยาดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาให้อมให้ใส่เนาะ ให้แข้วยาวคือเก่า คอมเมนต์มาแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บอกมาแหน่เนาะ บอกมานำช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาแหน่ มีหยังยาดีทางใดก็ดี มาช่วยสู้แหน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้ ถ่ายทำเดช่องพ่อน้องเปียวเพิ่นกะ มื้อนั้นกะได้มาถ่ายทำพ่อตาเพิ่น กะอันเพ้นแข้วหุ้มแข้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักความเฮ็ดเนาะ คนป่วย ก็เคยมีอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องทางไกลๆ เนาะ ทางใกล้ทางไกลก็ดี แข้วเพิ่นน่ะ โอ้ย ยาวจนบ่มีฮอดแข้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิหุ้มขึ้นเลย หย่ำหยังก็สิบ่ได้แล้วบัดนี้ อุกใจสิปัวตัวนี้อีกก็พอแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปผ่าเพ้นแข้วเพิ่นกันอีก เลือดแตกเลือดแตนนี่ก็พอแฮงอีก สิปัวตัวนี้อีก มีเงินคำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่มีแล้ว มี
กู้ยืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไผได้ก็บ่อยากให้ได้ มันมีเงิน มันมีหยังนะ
หยังก็เบิดเนาะ หยังก็เบิดคักเลย เฮ็ดได้บัดนี้ แหละ บ่มีทางสิเดินแล้ว เบิดอันหนึ่งอันหนึ่งอยู่ เบิดตัวหนึ่งสิเซาแล้ว ตัวหนึ่งมาต่อ แม่พี่น้อง เบิดอันหนึ่งอันหนึ่งมาต่อ โอ้ เอาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยพ่อตา คนบ่ได้ค่อยเป็น มันเป็น เป็นหนัก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ความเฮ็ด ປິ່ນປົวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ดีเอง บ่เป็นหยัง สู้ๆ เจ้าดังเนาะ นี่ลงตารางแล้วบัดนี้เนาะ ลงนั่งนอนอยู่ฮ่มค้อคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบมาพ้อกันคือเก่าในช่วงนี้เนาะ วันนี้ สิได้เนี่ย หม้อต้มน้ำฮ้อนเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง ให้เพิ่นกิน เป็นกระเพาะลำไส้แก่แน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กระเพาะเส้นกระเพาะเอ็น ก็เลยต้มน้ำฮ้อนให้เพิ่นกิน นี่เพิ่นก็ดีขึ้นอยู่ในท้องเพิ่นนะ แต่ว่าบ่อยากลงปานใด แต่มันเป็นกับ เพิ่นเป็นกระเพาะแน่ พ่อแม่พี่น้อง แม่นแต่ว่าแต่พยาธิ สบายดีพ่อแม่ป้าลุงแน่เด้อ
สบายดี
นี่ก็สิร่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ลาพ่อแม่พี่น้องเฮาแล้วเนาะ ถ้าติดตามรับชมคลิปต่อไปอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟซีทุกท่าน อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่ ขอให้สุขภาพเข้มแข็งแรง ทำการงานใดก็ขอให้ชดช่วยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในการงานที่ทำ ขอขอบบุญขอบคุณ อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายก็สบายใจ ตลอดปีตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เนาะ ร่ำลาพาจากแม่ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าต่อไป ถ้าติดตามรับชมอีก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอบคุณเด้อ กล่าวคำว่าสบายดี